สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์จรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนอริ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีมีนบ้าง อริไม่ได้หมายถึงศัตรูอย่างเดียว หมายถึงการเริ่มต้นการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆได้ด้วยนะคะ หรือการจัดการปัญหาก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดผลอะไรกับชาวลัคนาราศีมีนบ้าง เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไป ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์จรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนอริ ความมั่นใจในตัวเองเด็กถือดาบ ช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของความดื้อนะคะ การเอาแต่ใจ ความดื้อ ความ มั่นใจในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่มีทักษะมากๆ มีทักษะเก่งไปซะทุกด้านเลยเหมือนกัน เป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้เก่ง ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขปัญหาก็ได้ เพราะภพเรือนอริก็คืออุปสรรคปัญหาหรือคู่อริศัตรู แต่ว่าคุณจะเอาชนะได้หมดเลย ศัตรูแพ้พ่ายนะคะว่าเพราะว่าไฮโรแฟนต์ขึ้นมาในเรื่องของ ครูบาอาจารย์ในเรื่องของผู้ใหญ่ คุณเป็นคนที่ดวงช่วงนี้โดดเด่นมากๆในเรื่องของคำพูดคำจาในเรื่องของการแก้ไขปัญหา แล้วก็ดูเป็นคนที่มีคนเชื่อถือเชื่อฟัง สิบเหรียญขึ้นมา แล้วก็หกถ้วย The Star ว้าว ชื่อเสียงโดดเด่นมากๆ ห้าไม้เท้า หนึ่งถ้วย The Moon Judgment ไม่ว่าคุณจะกังวลอะไรอยู่ก็แล้วแต่คุณจะหลุดพ้นจากความกังวลนั้น คุณจะ เหมือนถ้าใครคิดร้ายทำร้ายคุณลับหลัง หรือนินทาว่าร้ายต่างๆ ศัตรูแพ้พ่ายค่ะ เพราะคุณความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างมันจะเปิดเผย คนพวกนี้จะแพ้พ่าย แพ้ภัยตัวเองไป คุณจะเอาชนะกับอุปสรรคอริศัตรูได้ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ดีในช่วงนี้ บางท่านก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การเกื้อหนุนเกื้อกูลทำให้คุณโดดเด่นโด่งดังมีชื่อเสียง แล้วก็ คุณเป็นคนที่มีทักษะที่เก่งแล้วก็ เหมือนกับไม่ว่าคุณจะพูดหรือสื่อสารหรือการเจรจาใดๆดูจะมีคนเชื่อถือเชื่อฟัง แล้วก็ทำอะไรก็ดูประสบความสำเร็จ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดสายสอน สายของการแก้ไขปัญหาต่างๆโดดเด่นมากๆแล้วก็ใครที่เป็นนายหน้าต่างๆก็ดูจะเป็นที่รู้จักมีความโดดเด่นโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะ ก็เป็นเรื่องของความน่ายินดีที่เกิดขึ้นกับคุณด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานเป็นอย่างไร ว้าว The Sun ขึ้นมาในเรื่องของการงาน งานของคุณโดดเด่นมากๆมีชื่อเสียงมีเกียรติยศเพราะว่าดาวอาทิตย์ก็คือชื่อเสียงเกียรติยศไม่ว่าคุณจะบุกเบิกอะไรในเรื่องของการงานดูจะเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงเงินทองเข้ามาด้วยแล้วก็มีอำนาจมีบารมีบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ งานโดดเด่นมากๆมีโอกาสจะได้เดินทางการงานดูก้าวหน้าเติบโตบางท่าน เบี่ยงเบนสายงานไปในสู่สื่อโซเชียลโลกออนไลน์โดดเด่นอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือใครที่ทำงานมากกว่าหนึ่งช่องทาง คุณจะมีชื่อเสียงคุณจะโด่งดังหรือจะเป็นเรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้นในงานนั้นก็มีโอกาสนะคะใครที่แบบว่าไปทำงานที่เป็นสื่อโซเชียลโลกออนไลน์คลิป mass คลิปไวรัลได้นะคะ คุณจะเป็นที่รู้จักจะมีคนชื่นชมจะมีคนรักคนชอบในผลงานของคุณคุณจะมีเสน่ห์มากๆโดดเด่นในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์มากๆนะคะ ใครที่สร้างตัวตนช่วงนี้คุณจะโดดเด่นคุณจะมีชื่อเสียงมากๆเอ่อเหมือนกับน้ำเสียงหรือการ สื่อสารออกมาของคุณนะคะทำให้คนอื่นสนใจทำให้คนอื่นชอบในผลงานของคุณมากๆคุณดูมีอิทธิพลต่อคนที่เข้ามาดูคุณมากๆด้วย แล้วก็ใครที่ ทำงานประจำอยู่แล้วช่วงนี้ก็ดูจะเป็นเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีนะคะก้าวหน้าเติบโต บางท่านเป็นเจ้าของกิจการบางท่านเป็น หัวหน้างานเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าเดิม ดูช่วงนี้คุณงานเยอะงานยุ่งงานหนักขึ้นมากๆด้วยเป็นช่วงที่คุณมีความกระตือรือร้นเพราะว่า The Devil ก็คือพลังพลังของการลุยการสู้การมีพลังที่จะทำอะไรหลายๆอย่างมันมีเป็นแรงฮึดแรงสู้ของคุณแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของอีโก้อัตตานะคะเพราะว่า Devil ก็คือความ ขี้โมโหความเอาแต่ใจช่วงนี้ก็ต้องให้ระวังในเรื่องของการงานอาจจะมีข้อผิดพลาดมีเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องของการผิดใจทะเลาะอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการเงินกันบ้างการเงินเป็นอย่างไร การเงิน มีเกณฑ์จะเสียเงินนะคะ อาจจะเสียเงินจากการแต่งตัว การอยากได้ซื้อ อยากได้ของที่ถูกใจ ช่วงนี้ให้ระวังการจ่าย แต่ว่าคุณก็มีเรื่องของการเฉลิมฉลองในเรื่องของการงาน คุณก็เป็นช่วงที่หาเงินได้เก่ง หาเงินได้มาก ได้เงินตามความพอใจของตัวเอง ก็เป็นเรื่องที่คุณซื้อได้ แต่ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่า รายจ่ายไม่คาดคิดมันก็ขึ้นมาเหมือนกัน และคุณก็เป็นช่วงที่ต้องระวัง ต้องมีสติกับการจ่ายนะคะ อืม แล้วก็บางท่านก็ต้องให้ระวัง มีคนมาขอหยิบขอยืมอยู่เหมือนกัน ต้องใจแข็งนะคะ เพราะว่า มันมีเหตุให้คุณจะต้อง ตัดความสัมพันธ์ได้ เสียเงินเสียทอง แล้วทำให้ความสัมพันธ์มันเสียไปได้เหมือนกัน ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ปฏิเสธไปแต่เนิ่นๆก็ดีนะคะ เพราะว่าจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน ทำให้คุณเสียเงินเสียทองได้เหมือนกัน บางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องของการมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาให้ ยินดีให้มีความชื่นใจเกิดขึ้น บางท่านก็อาจจะหวังกับการซื้อบ้านซื้อทรัพย์เพิ่ม ช่วงนี้ก็มีโอกาสจะได้ซื้อนะคะ ก็เป็นเรื่องของความน่ายินดีที่เกิดขึ้น เพราะว่าการหาเงินของคุณ ช่วงนี้คุณขยันอย่างที่บอกเนาะ การงานมันโดดเด่น ก็มีโอกาสจะได้เงินเข้ามา เข้ามาเรื่อยๆ อาจจะไม่ใช่เงินก้อน เงินถุงเงินถัง แต่มันก็เข้ามาเรื่อยๆ ทำให้คุณมีเงินไปสร้างบ้าน สร้างครอบครัว หรือการใช้การจ่ายของคุณมันคล่องค่ะ ก็เป็นเรื่องดีค่ะ เป็นความน่ายินดีที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินเนาะ ก็ ที่น่ากลัวก็คือการมีคนมาขอหยิบขอยืม ทำให้คุณเสียเงินเสียทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของความรัก ความรักเป็นอย่างไร ความรักคนมีคู่ช่วงนี้ระวังคำพูด หรือไม่ก็ <laughs> คุณชอบเอาชนะกันเนาะ ไม่ค่อยยอมกัน อาจจะชอบพูดแทงใจดำ เอาคำพูดมาเชื่อเฉือนกัน ช่วงนี้ก็ ให้ซอฟต์ๆลงมาหน่อยเนาะ ความรักมันจะได้ดีขึ้น เพราะดูคุณจะมีความสุข กับการเป็นแม่บ้านแม่เรือน ดูช่วงนี้จะกินดีอยู่ดีค่ะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของน้ำหนักเนาะ ช่วงนี้น้ำหนักอาจจะเยอะขึ้น เป็นช่วงของการเดินทาง คุณอาจจะ ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันในช่วงนี้ คู่ของคุณอาจจะเดินทางไกล หรือตัวของคุณอาจจะเดินทางไกล อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันในช่วงนี้ก็ได้ อาจจะมีความน้อยอกน้อยใจอยู่บ้าง แต่ก็เข้าใจได้ในเรื่องของการงานเนาะ เพราะการงานช่วงนี้โดดเด่นมากๆ ก็เป็นเรื่องของการลุยงาน การเดินทางซะส่วนใหญ่ ก็ไม่ค่อยได้พบได้เจอกันสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการกินดีอยู่ดีก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าการเงินมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีเรื่องของการมีข้อตกลงการพูดคุย เป็นเรื่องของการคุยกันเนาะ มีอะไรที่จะต้องคุยกันแบบถึงถึงพริกถึงขิงเลย เพราะคุณอาจจะรอคอยมานานแล้ว รอความชัดเจนมานานแล้ว มันมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องเคลียร์แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพราะว่า The Tower ขึ้นมา การ คุยกันเพื่อเริ่มต้นชีวิตคู่แบบ แบบใหม่เลย หรือไม่ก็จบจากเลิกลากันไป เพราะมันสิ้นสุดการรอคอยแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องไปต่อหรือพอทีอะค่ะ มันเป็นเรื่องของการหันหน้าเข้ามาคุยกันเนาะ เพราะว่าคุณก็ดูจะ อะไรแบบมันเป็นเรื่องของการ การ การอยากจะเคลียร์แล้วอะ เพราะคุณทั้งคู่ก็เหมือนรอสถานะกันมานานแล้ว หรืออาจจะมีเรื่องที่ต้องอยากจะคุยกันมานานแล้ว ก็มันมีโอกาสได้คุยกันในช่วงเวลานี้นะคะ หรืออาจจะเป็นด้วย คำพูดของคุณทั้งคู่ก็ได้ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของอีโก้อัตตา ระวังในเรื่องของคำพูด การเหน็บแนมต่างๆ มันทำให้เกิดการโต้เถียง การแตกหักเกิดขึ้นได้ หรืออาจจะเป็นด้วย ด้วยโชค โชค หรืออาจจะเป็นด้วย วาสนาที่มันจะต้องจบก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสิ้นสุดการรอคอยเนาะ The Tower ขึ้นมาคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าในทิศทางไหนมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อาจจะจบจากเลิกลาหรืออาจจะเปลี่ยนในบริบทใหม่ของการชัดเจน การขอแต่งงานหรือการเปลี่ยนแปลงที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักของคนโสดเป็นอย่างไร คนโสดคุณดูเป็นคนที่ รักครอบครัวมากๆ ถ้าใครจะมาจีบคุณก็ต้องรักครอบครัวคุณเหมือนกัน มันเป็นเรื่องของข้อขัดแย้งเนาะ คนที่คุณชอบครอบครัวคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นด้วย เหตุผลอะไรบางอย่างที่ คนคนนี้ ไม่เข้ากับครอบครัวคุณก็ได้ มันทำให้ความรักมัน มันจบไม่สวยมาก่อนหน้านี้ ความรักมันไปต่อไม่ได้ ตอนนี้คุณก็เลยกังวลว่าถ้ามีคู่มีแฟน คุณกลัวมันจะเป็นเหมือนเดิม จริงๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เหมือนกับว่ามัน มันเป็นช่วงที่คุณไปสลายวิบากกรรมตัวเองเนาะ ช่วงนี้คุณอาจจะปรงตกแล้ว ถ้ามันจะมีก็ให้มันมีมาอะไรแบบนั้นก็ไม่ได้คาดหวังกับความรักสักเท่าไหร่ ถึงมันจะมีมามันก็มีแต่ปัญหาเก่าๆอะค่ะ ปัญหาเก่าๆกลับมา หรือถ้าเป็นคนเก่าๆกลับมา มันก็ยังดึงปัญหาเก่าๆกลับมาเหมือนกัน ช่วงนี้คุณดูมีอิสระกับตัวเองมากๆ <laughs> เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่ามันมีโอกาสที่คนเก่าๆจะกลับมาในความสัมพันธ์ มาในการพูดการ หว่านล้อมให้คุณกลับไปอะไรประมาณนั้น แต่ว่า เหมือนคุณถ้าได้เดินหน้าแล้วคุณจะไม่หันหลังเนาะก็เป็นในเรื่องของการอยู่คนเดียวด้วยความสบายใจ เอ่ออยู่คนเดียวแล้วมันมีอิสระมันก็ทำให้คุณมีความสุขไปในอีกแบบหนึ่งช่วงนี้อาจจะได้เดินทางได้ท่องเที่ยว ไม่ได้โฟกัสกับความรักคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของ มีความโดดเด่นในเรื่องของการงานเนาะก็มีชื่อเสียงมีการงานที่ดีช่วงนี้ก็โฟกัสกับในเรื่องของการงานการมีเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวเองก็ความรักอาจจะปล่อยวางไม่ได้ไม่ได้คบไม่ได้คาดหวังกับมันนะคะ แต่ถามว่ามีไหมมันก็มีเข้ามาแต่มันเป็นเรื่องของ ปัญหาที่เข้ามาพร้อมกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมีนอีกบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนอริ โอ เอทเฮาส์ภพเรือนมรณะ ภพเรือนมรณะของคุณก็คือภพ ภพเรือนมรณะ เป็นช่วงของการเดินทางเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนการจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่หรือชีวิตกำลังจะ ผลัดเปลี่ยนนะคะ คุณจะ เหมือนชีวิตมันจะ balance มากขึ้นหรือจะได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่าง การเริ่มต้นชีวิตใหม่การมี เรื่องของคู่ อาจจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนการเซ็นสัญญาการร่วมหุ้นลงทุน มันมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นแล้วก็ มีเกณฑ์ที่คุณจะเดินทาง หรือบางท่านอาจจะได้เจอคู่ก็ได้ค่ะคู่ที่ศีลเสมอกันคู่ที่จะต่อยอดไปในเรื่องของธุรกิจการงานหรือคู่ที่จะสามารถเป็นคู่บุญได้เพราะว่าเป็นคู่ศีลเสมอกันเนาะแล้วก็ Cancer ก็คือ ราศีกรกฎภพเรือนปุตตะโอ้โดดเด่นในเรื่องของความรักมากๆมีเกณฑ์จะเจอคู่คู่ที่เด็กกว่าคู่ที่ศีลเสมอกันหรือคู่ที่อยู่แดนไกลก็ได้หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้เป็นคู่มิตรคู่หุ้นส่วน ที่ จะมีมาในช่วงนี้ Aries ก็คือราศีเมษราศีเมษภพเรือนการเงินของคุณช่วงนี้การเงินของคุณ มีเกณฑ์ที่จะได้ คู่ เพื่อต่อยอดในเรื่องของการเงินธุรกิจของคุณ ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์นะคะที่ใครจะร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจก็มีเกณฑ์จะมีเข้ามา มีคู่เข้ามา คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาความสัมพันธ์ในเรื่องของการเงินดูจะมีเข้ามาในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะทำได้ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามาในจังหวะนี้นะคะ การ การมีคู่มิตรดีส่งเสริมให้ได้รายได้ มีการเงินการทองเข้ามาจากคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลหรือจากคนที่อายุมากกว่าหรือเด็กกว่าคุณ มันเป็นเรื่องของการส่งเสริมกัน หรือบางท่านก็เป็นเรื่องของการได้บุตรบริวารเข้ามาในช่วงนี้มาเสริมมา ช่วยในเรื่องของการงานทำให้ประสบความสำเร็จได้ แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนในชะตาชีวิตของคุณก็ได้นะคะ ในเรื่องของภพมรณะก็หมายถึง การเปลี่ยนแปลง การจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ โอกาสใหม่ชีวิตใหม่ คู่ใหม่แบบนั้นได้ด้วย ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณ มีการเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตของคุณนะคะ ดวงกำลังที่จะดีขึ้น แต่ว่าก็ยังมีคนที่ <laughs> มีคนที่ ว่าร้ายนินทาใส่ร้ายใส่ความ หรือมีคนที่ขัดแข้งขัดขาในหน้าที่การงาน ก็ มันมีปัญหาให้ต้องจัดการเนาะ แต่คุณดวงของคุณอ่ะมันดีมาก การงานมันโดดเด่น มีผู้ใหญ่เกื้อหนุน support ก็ทำให้คุณผ่านกับอุปสรรคพวกนี้ไปได้ คุณมีทักษะความรู้ มีทักษะความสามารถที่โดดเด่น ทำให้คุณ การงานก็โดดเด่นตามผลงานของคุณไปด้วยเหมือนกัน มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ ยังไงงานของคุณก็ได้ตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังไว้ แล้วก็ราศีมีนของคุณเองก็คือความแข็งแกร่ง คุณมีความแข็งแกร่ง มีความเป็นตัวของตัวเอง คุณประสบความสำเร็จได้ในหน้าที่การงานของคุณนะคะ ไม่ว่าจะมีความกังวลใจอะไรเกิดขึ้นในในใจของคุณ ขอให้คุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ